มันไม่ใช่สีขาวมันเป็นสีส้ม
วินกูมีม้าวินกูมีม้าด้วยดิมีม้าด้วย
พี่เอาออกมาไงอ่ะ
กดจีกดจี
จีเหรอเฮ้ย
อ่า
มาแล้วทำอะไรบ้างเฮ้ย
control น่ะขับแบบ
โอ้ เสียงเพลงได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเสียงม้าโคตรคึกไอ้เหี้ยม้าเสียงโคตรคึกเลยพี่ลองขี่ดูดิ
ได้แบ็ค มุมซ้ายล่างเลย โอ้ยโอ้ยมากูบัก
โอ้มาคึกจัดมาคึกจัด
มากูลง
มาความเมีย
เฮ้ยไททันตามกูมาแล้วช่วยกูด้วย
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
ไททันมา
พี่เอามาทำไม
แบ็คจะ
เฮ้ย
สวัสดี
แบ็คโชว์
เฮ้ยต้น
ครับ
โชว์
โดนจับแดกไอ้เหี้ยไอ้แบ๊ก
แบ็คยังไหวป่ะน้องชาย
ยังไม่ตาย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 
ขึ้นไงอ่ะ
ไม่ต้องเชือกข้างหลังคอมันต้องเชือกหลังคอมัน
กด E กด E กด E นี่ไงคะแล้วพี่เรียบร้อย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอานั่นน่ะแบ็คโชว์ดิโชว์ดิ
อุ้ยเชี่ย
โชว์นะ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 แต่นึงเด็ก
ปล่อยให้มันแดกพี่ยาก่อนค่อยโชว์ปล่อยให้มันแดกพี่ยาก่อน
ไป
ไปได้เฮ้ย ฟันพี่ฟันเอ้ย
โอ้ย
เย็ดเย็ดเอาว่ะ
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ถึงจะตาย
พระเอกมาแล้วโว้ย
นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
เน่พระเอกมาแล้ว
ไป
เฮ้
ไป
ยต้องอย่างนี้น้องต้องอย่างนี้
เย็ดเฮ้ยไททันแปลงฟันบางในเหลืองจัดเฮียไททัน
โอ้แบ็คตัวใหญ่ชิบหาย
เอ้า
ฟันเหลืองเฮีย
ระวังตัว
เฮ้ยอุ้ยมันจับนะระวังมันจับนะบอกเลยเนี่ยแม่งไททันแม่งจับได้ด้วยอ่ะ อุ้ยเชี่ย
ผม
ขึ้น
ข้ามเอง
มันขึ้นมาบนหลังคาเฮียไททันปีนหลังคาชีวิตกู
โอ้โห โดนจับโดนจับ
เฮ้ยน้องชายพี่ช่วยเองพี่ปาดคอมันเน่
ว้าวแล้ว
เน่เอ้ยเอาว่ะ
ตัว
กูโดนเหยียบไอ้เหี้ย กูมาช่วยมึงแต่กูตายไอ้สัตว์เอ้ย เอาละครับวันนี้อยู่กับ Untitled Attack on Titan Roblox นะครับเป็น
ชื่อยาวเนาะ
มินิเกมฆ่าไททันนะครับและออก
ได้ใจความอยู่
ผมนี่มันเกิด
ปฏิบัติอะไรอีกว่าวะ
แล้วก็ฆ่าไททัน
ไม่เขาเรียก
ค่าที่ท่านแค่นั้นแหละ
หน่วยออกสำรวจไงสำรวจไง
ได้ส้ม ออกสำรวจ
อ๋อหน่วย
อ๋อ หน่วยสำรวจเนี่ยนะ
สำรวจ
หน่วยสำรวจโสกัง <laughs> ตัวนี้คืออะไร
ไป
mission เหรอเขาให้ฆ่าไททันปะพอดี
ใช่ใช่ใช่
ปิดเพลงปิดเพลง
พี่ไปดี
แล้วทางขวาพี่ทางขวา
เขาทำอะไร
ที่จริงเราไปเร็วได้นะทำไมเราไม่
ไม่
ทำไงอ่ะ
ไปเร็วนะ
แบ็คเราต้องประหยัดแก๊สแบ็คเราต้องประหยัดแก๊ส
อย่าไปกลัวพี่
โอ้ยเหี้ย
แก๊สหมด
ไม่ประหยัดแก๊สเลยอ่ะโอ้โหดูพวกนั้นดูเข้าไปแล้วพี่
จำไว้ไอ้พวกนี้มันจะตายก่อนเว้ยในหนังอ่ะจริงๆในอนิเมะมันจะตายก่อนเลย
พวกนี้มันมักจะตายก่อนทำตัวเป็นพระเอกอ่ะเฮ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วหลายตัวเลย
ไปเลยจ้า
เฮ้ยฮาคิไททันฮาคิ
พี่อ่ะ
เฮ้ยช่วยอยู่เฮ้ยไอ้แบ็คโดนจับไอ้แบ็คโดนกระทืบ
กูแล้ว
เร็ว
สวย
แล้ว
ตาย
กูว่าแล้วไงลองมาก่อนลองไอ้เหี้ย
กูได้ยินเสียง นี่ไง พวกนี้มันจะตาย
เฮ้ยพี่อาโดนจับพี่อาโดนจับ
ย่าย่าระวัง
ผมไปเองพี่
วินอย่าไปทางตรงอย่างนั้นละวินสวย
ไม่ผมต้องเข้าหลังมันอ้อมได้มันอ้อมได้พี่
ใช่
นี่เชือดตายเรียบร้อยฮาคิไททันฮาคิ
เฮ้ย มันจะกัดคอกูมันจะขัดปืนมาแล้ววินช่วยกูช่วยกู
ฟัน เฮ้ย
กำลังไปช่วยกำลัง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 ช่วย
มันบังพี่มันบัง มัน นี
เฮ้ยกัดคอกู
่ตายเยี่ยม
ใครอยู่ข้างบนเขาวะ
ไม่ผมลงไม่ได้มันจะจับผม
โอ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไหนอ่ะพี่อาอยู่ไหน
จะจับผม
ช่วยย่าช่วยย่าได้เราช่วยได้ช่วยได้
รอไว้เราจะฟันหลังมันพี่เราจะฟันหลังมัน
วันหลังมัน
โอเคย่ารอไว้กูไปแล้ว
เดี๋ยวผมจุดธูปบอกนะว่าผมอยู่ตรงไหน
ฟันฟัน ฟัน
เอ้ย
ตายตาย
ไอ้กูโดนจับ
ตายไปดิตายไปดิ
เฮ้ยพี่ไอโดนจับ
เฮ้ย
กูโดนจับกูโดนจับกูโดนตัวไฟจับ
ไอ้โดนจับเหมือนกันอ้าว
กูตาย
ไอ้ช่วยด้วยนี่ฟัน
ย่า
ผมได้ยินเสียงว่า
ฟันอยู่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 
ตาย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 
มึงมาช่วย
ผมได้ยินเสียงอู้
นี่
กูเองกูตาย
นี่ เฮ้ยผมฟันแขนมันขาดว่ะเฮ้ยอ้ากูแตก เหี้ยกูโดนกระทืบ
ผมโดน
แบบมึงโดนอะไรทำไมเอ้ยมึงโดนจับเหรอ
ย่าไปช่วยแบ็คแบ็คโดน
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาด้วยช่วยมาด้วย เรียบร้อยตาย
เรียบร้อย
อู้อู้อู้
อ้าว
เรียบร้อย
อ้าวกูว่าแล้วเหี้ยตายอย่างนี้
กูไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยเหรอ
จ้าไม่ไหวแล้วว่ะไททันโหดใช่ไหม
เฮ้ยไอ้นั่นมันจะเติมแล้วพี่ไอ้นั่นมันจะเติมแล้วมันหิวแล้วผู้พัฒนาชอบคนอย่างนี้พี่
ยอด
เตรียมปิดคลิปแล้ว
GM ชอบพี่
เรียบรักอะ
GM ชอบคนอย่างนี้พี่ น่ะ
เฮ้ยมีด่านใหม่มีด่านใหม่เห็นปะ
save ชีวิตด้วยนะเฮ้ยด่านใหม่เหรอ
ไป forest อะไป forest forest ป่ะ forest forest
ไป ป่าไปป่าไปป่าไปป่า
ต้นไม้น่าจะสูงดี
ไปป่าป่าป่า
เออต้นไม้อ่ะน่าจะดีจุกได้ดีแน่ๆหน่วยสำรวจโสกังไปเลยอุ้ยอุ้ยเยอะจัด
อุ้ย
เฮียเยอะเกินเราต้องอยู่
เราเล่นจ้า
อ้า
เฮ้ยเราต้องคุ้มกันหรือเอ้ยเราต้องคุ้มกันฐานเราเราคุ้มกันฐานเราอย่าให้มันทำพังฐานเราได้
อ้า เฮ้ยคุ้มกันฐานใช่
แบ็คกระทั่งกูจะเป็นการไปฆ่ามึงแต่กูเลยไปช่วย
อ้ากูโดนจับ กูโดนจับช่วยกูด้วย
ไอ้ยันพวกกันเดียว
เชี่ยเชี่ย
เอ้ยกำลังไปกำลังไปช่วยช่วยได้ป่ะทันป่ะ
เฮีย ได้กูหนีได้กูหนีได้เฮียเอ้ยกูเกือบตาย
แตกหนึ่ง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 
ว้ายโคตรเยอะย่า
ไอ้กูโดนจับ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 อ้า
กูโดนแล้ว เวน
ฟัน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 
คนอีไม่ได้
เหี้ย
เยอะชิบหาย
โอ้โห เข้าไปตายเลยอ่ะ
แล้ว
ไอพี่วิ่งหนี
กูต้องสู้
สวยเอ้ยสวยพี่
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีพี่เอาเลยพี่
เรียบร้อย
กูโดน
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะจุกดีว่ะ
เว้ย มันผิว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 
เฮ้ยยังไง
คนดาวพี่มันผิว
ผิวอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย โดนจับไปแดก ไปเลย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 พี่ต้องจัด
ตามกับตันมา จีดเอ็กเคอร์แมน
กำลังทัพพี่ต้องจัดกำลังทัพ
ได้เลย
ใช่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 เขาอยู่หน้าตายก่อนไป
เฮ้ยเดี๋ยวสำรวจให้
ไปข้างหน้าไปข้างหน้ากูอยู่กลาง
ไม่มีไททันไม่มีไททันปลอดโปร่งมากปลอดโปร่งมาก
เฮ้ยเฮ้ย ลบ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 เลยด้านซ้ายมือ
กูกลับแล้ว
เฮ้ยเราต้องอันนี้หรือเปล่าเราต้องเข้าไปในกำแพงหรือเปล่าอันนี้คือ
ไม่ใช่เราต้องฆ่า55ตัว
ตาย
ใช่เหรอไม่ใ
ไม่รู้ว่ามันมีแค่
เฮ้ย
ช่เข้าไปในกำแพงเหรอไม่รู้ผมวิ่งมาแล้วผมจะ
55ตัว
ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่ง
เข้ากำแพงเนี่ยผมจะหนีแล้วแค่นั้นแหละ
กูตามหัวหน้าหน่วยกูตามหัวหน้าหน่วย
ไอ้นั่น
ตามหัวหน้า
หัวหน้าหน่วย
ย่าดีกว่าเฮีย
หน่วยมาตามหัวหน้ามา
ไม่เอาลูกน้องเลยอ่ะหัวหน้าหน่วยไม่เอาลูกน้อง
หัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วย
กูไปแล้วอ่ะแค่นั้นกูไปเลยอ่ะเข้าไปในกำแพงแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ
เลยอ่ะ
หัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยช่วยกูด้วยหัวหน้าฆ่ามันหัวหน้าหน่วยฆ่ามันหัวหน้าหน่วย
หัวหน้าหน่วย
ย่าตาลิบันไคโตหัวหน้าฆ่ามัน
พี่มันเข้าในกำแพงมาได้พี่มันเข้าใน
แป๊บแป๊บแป๊บพี่
หัวหน้า
กำแพงมาได้ มันไม่ให้เข้าในกำแพงมันไม่ให้เข้า
หัวหน้า
แบ็ค
เอาพี่ไอ้เหรอ
ไปอยู่กับพี่บิน กำลังไปช่วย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 กำลังไป
หัวหน้าหัวหน้า
วู้ฮู้
ช่วย
ไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
ช่วยกำลังไปช่วยไปเด้อ
แบ็คมันขึ้นมาก่อนแบ็คมันขึ้นมาก่อนตั้งมั่นก่อนตั้งมั่นก่อนพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
ไหนวะ
คือมันถีบได้ด้วยเหรอพี่
สภาพ
ใช่เหรอ
ถ้ามัน
โอ้ยพี่ชิบ
หันมา
ช่วยกูด้วยเร็ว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 ฆ่ามันปาดปาดเร็วมันจะแดกกู
หายแล้ว ปาดไอ้เหี้ยทำไมปาดไม่ได้วะ
แบ็คโดน
ไอ้เหี้ยตายหมดไอ้สัส
โซก
อุ้ยแต่ว่าผมเติมมาว่ะเฮ้ยผมเติมอ่ะโทษทีนะนี่โสกังบอยนี่โสกังบอยได้ดาบละ 3,000 ซื้ออัน 3,000 อ่ะโคตรแรงโคตรแรงผมบอกเลยแรงจัด
เฮ้ย ไปขี่ม้าครับพี่
ไป
หัวหน้าหน่วย
เฮ้ยรอก็ดีเฮ้ยรอดิไม่เป็นไรไม่ได้หนังไม่ตาย
ภารกิจคือกำจัดไททัน55ตัว
ได้เลย
เฮียมึงเห็นไหมไอ้พุงไททันที่มันใหญ่ๆมึงทั้งนั้นน่ะเลี้ยงมัน
มานี่นะเดี๋ยวไป
นี่
สวย
รอให้
แตกแล้วแตกแล้ว
เรียบร้อยตาย
สวย
สวัสดีครับ
อุ้ยเฮีย
เก่งมากทุกคน
เฮ้บอยเฮ้บอย
เบี้ยเบี้ย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่เราเติมแก๊สเติมอะไรได้ไง
เติมแก๊สตรงไหนอะ
นี่ปาด
โอ้ยโคตรเทพสารวินเยเกอร์
คมจัดคมจัด วินเยเกอร์ไอ้เหี้ย
โคตรเทพ วินเยเกอร์เลยอะ
ว้าววินเจเกอร์ว่ะเอาว่ะ
โคตรเทพ
ฟันขานี่อ้า วินเยเกอร์ช่วยวินเยเกอร์ด้วย
ฟันแล้ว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 
ตายแล้ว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 
เหี้ยกูเกือบตายเหี้ยเกือบตายนี่วินเยเกอร์แตกวินเยเกอร์มาแล้วแกน่ะไอ้ไททันงี่เง่า
เหลือ2หน่วยพี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเราไป
เลวินเยเกอร์
ตีอยู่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 
ช่วยด้วยเยเกอร์ช่วยด้วย
อ้า
สารวินเยเกอร์
แบ็คเยเกอร์แบ็คเยเกอร์ช่วยด้วย
ทำไมไม่ตาย เฮ้ยยังก็ตายแล้ว
สารวินเยเกอร์
เฮ้ยยังก็ตายแล้ว
สารวินเยเกอร์
หน่วยตำรวจโสกังปฏิบัติการ
เงี้ยงหมัดเลย
มาเลยเจ้า
แม่งเหลือประเทศ
มาไม่ต้องรอไม่ต้องรอมาเอามาให้
บ้า อ้า อ้า บ้ากูตายอ้า
ยังไว้ไม่
ไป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 พี่
ตาย
โซกัง
ต้นไม้ตรงนั้นน่ะโชว์ไงวะโชว์อะไรเนี่ยโชว์อะไรผมเนี่ยเรียบร้อยพี่กูน่าน
นี่เป็นไง
เฮ้ย
เย้เย้โด
นี่เป็นไงล่ะน้อง
เย
เยโ
้
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ด
เอาไว้แม่งไม่ตายกูตัดแขน
เยโด วิน
ตัดแขน
เอ็งได้คิวเลยเหรอ
คิวเดียว
10 คิว10 คิวผม
บอกเขาโคตรกาก
อ่ะฮะ
skin shop คือ skin มีดพี่ไม่ได้ช่วยความแรงอะไรเลย
ฮะ
อ้าวเหรอ
นี่โสกังบอยนี่โสกังบอยได้ดาบละ 3,000 ซื้ออัน 3,000 อ่ะโคตรแรงโคตรแรงผมบอกเลยแรงจัดก็เฮียละแม่งกู
เฮ้ย
ใช่
ซะอ๋อ skin ไอ้
ไม่ว่ามีดไหนก็เท่ากันพี่
คำว่า skin นี่
อ๋อ
โดนหลอกขายไอ้เหี้ย โดนหลอกไอ้สักกูนึกว่าฟันแรงขึ้น
ไอ้ที่ไอ้เติร์ดเนี่ย
ไอ้ 555เนี่ยมันซื้ออันไหนก่อนมึงซื้ออันไหน
มีดไป7,000
ไม่เป็นไร
skin โคตรแพงไอ้เหี้ยดีนะกูซื้อแค่ 2,000 3,000
คนเราใช้ skill นะย่าเอ็กอะ
อ้าวอ้าว
แค่พี่
อ้าว
เฮ้ยเหี้ยพี่กู
อ้าว อ้าว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮ้ยดู
อ้าว
กำลังไปโอ้โหไม่ทัน
เหี้ย
แน่
เชี่ย
ห้าวแน่
ชีวิต เหี้ยเราโคตรกากเลยพี่เหี้ยเอ้ยโคตรกากไอ้
อย่าเราครับอย่าเราครับอย่ามาเราครับ
กูได้
เมื่อกี้ผมไม่ได้โดนจับตัวเดียวด้วยผมโดนจับสองตัว
อ้าวหายหมด หมดเลยกูตาย
ใช่เหรอ
เฮีย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ยอดพี่ยอดอะไรอ่ะ
แบ๊ รอดยอดอะไรยอดรอด
พี่ฟันพี่ฟันพี่ยาฟันพี่ยา reload ก่อน reload มีดก่อน ทำไมมีดพี่มันทู่ๆอย่างนั้นนะพี่
แม็ก
เฮ้ยพี่ยายิงอะไรใส่มันอ่ะ
ย่ามันโกงอ่ะมันมี skill ว่ะ
เชี่ยเราต้องเป็นผู้ชมที่ดีพี่เอ้ยมาแล้ว
ใช่ น่าดูดิย่ามีหอก
มาแล้วเอ้ย
อ้าตัวอะไรอ่ะ
สายฟ้า
โคตรโหด
เฮ้ยตายเลยเหรอ
เฮีย ทีเดียว
ไม่
พี่อะ
อ่ะ
มัน
พาไปเติมแก๊สหน่อย
ใช่ใช่อาวุธของย่ามันทีเดียวเลยมันระเบิด
นี่เติมไป เติมแก๊สก่อนไปเติมเอ้ยมันวิ่งเร็วนั่นน่ะไอ้ไปทางวิบลิมาแล้ว
ไททันเรียกระบุแต่ตัว
ดู
มอบมอบมอบ
เฮีย
ตัวใบไม่นับตัวใบไม่นับไอ้เหี้ย
ศึกสุดท้ายนะเว้ย
แม่งอ้วนหมดไอ้เหี้ย
มอบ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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ผมให้อย่าไปอยู่ตรงตีนมัน
พอแล้วพอแล้วเหี้ยวันนี้ไม่จบไม่สิ้นอ่ะถ้าไม่ยอมแพ้สักทีอ่ะ